วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ Arena Breakout มาพร้อมกับกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ Gold Loot Showdown ให้คุณสามารถสร้างคอนเทนต์ที่ทั้งปังและทำเงินได้จริง Apple Mint รับเติมเกม ให้บริการเติมเกม Arena Breakout ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยไม่ต้องรอนาน เพราะเติมผ่าน ยู ไอ ดี และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น Arena Valo Mobile Legends พับ จี Mobile เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ชำระเงินง่ายได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะผ่านธนาคารหรือ True Money ที่นี่ก็รับหมดเลยนะครับ เติมถูกเติมดีเติมไว ไว้ใจ Apple Mint รับเติมเกม เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่าทำไมต้องเข้าร่วม Gold Loot Showdown เพราะเราจะสามารถชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท เพียงแค่สร้างคอนเทนต์ก็ทำเงินได้ คอนเทนต์ของคุณมีโอกาสถูกโปรโมทโดย Arena Breakout ให้เข้าถึงผู้ชมทั่วโลก ครีเอเตอร์ที่มีผลงานโดดเด่น จะได้รับการเข้าร่วม จี ไอ พี Official Creator Program เพื่อรับโอกาสการสนับสนุนระยะยาวจาก Arena Breakout ไม่มีข้อจำกัดทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย gameplay วิเคราะห์เกมทำคอนเทนต์สนุกๆ ก็สามารถเข้าร่วมสนุกและสร้างรายได้ไปพร้อมกัน ส่วนวิธีเข้าร่วมก็ง่ายมากๆเลยนะ เพียงแค่กรอกข้อมูลและ TikTok ของคุณ ผ่านลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์นี้ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผม เมื่อเพื่อนๆสมัครแล้วเนี่ยก็เริ่มสร้างคอนเทนต์ได้เลยนะ และรอรับรางวัลและโอกาสเติบโต ครีเอเตอร์ที่ทำผลงานได้ดีจะได้รับเงินรางวัล การโปรโมท และยังมีโอกาสเป็น Official Partner กับทาง Arena Breakout ด้วยนะครับ ทำไมต้องเลือก Arena Breakout แตกต่างจากเกมอื่นอย่างไร เพราะสมจริงและ hardcore กว่า นี่ไม่ใช่แค่ เอฟ พี เอส ทั่วไป แต่เป็นเกมแนวเอาตัวรอดสุดเข้มข้น คอนเทนต์ลึกและหลากหลายกว่า ดึงดูดผู้ชมได้มากกว่า ด้วยความมันระดับสูงของเกม ทั้งการต่อสู้และการเอาชีวิตรอด ทำให้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ gameplay ธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวสุดเร้าใจที่ผู้ชมดูแล้วต้องลุ้นตาม